สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม เริ่มเข้าหน้าร้อนนะ จริงๆบ้านผมก็ร้อนมาเป็นเดือนแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะเพื่อนมาดูว่าผักสลัดตัวไหนที่เราควรปลูกให้เยอะกว่าตัวอื่น เพราะอะไร แต่ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับว่าที่ไหนชอบแบบไหนยังไง แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมทำผักไฮโดรตั้งแต่ปี 2017 เนาะ ซึ่งผมทำคลิปวันนี้วันที่น่าจะ 22 กุมภาพันธ์ปี 67 ครับ ก็หลายปีแล้ว ทีนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าการทำผักแต่ละตัวเนี่ยเราควรเน้นตัวไหน เพราะอะไรยังไง มาดูครับ มาดูกันนะครับว่าผักที่เราปลูกที่ควรปลูกเยอะกว่าตัวอื่น อย่างที่สวนผมเนี่ยผมจะปลูกอยู่ 7 ชนิดครับ ก็จะมี Red Oak Green Oak แล้วก็ Green Coral Red Coral Finlay Green Cos Mini Cos ก็แค่นี้ฮะ หลักๆผมปลูกอยู่ 7 ตัว แต่ว่าตัวที่ผมต้องปลูกเยอะกว่าเลยก็คือพวกเนี่ย Green Oak กับ Red Oak สาเหตุเพราะว่าความต้องการมันเยอะกว่า เพราะว่าทุกๆร้านเนี่ยเขาใช้ครับ Green Oak Red Oak เขาใช้ แต่ก็จะมีลูกค้าเพิ่มเติมอย่างบางร้านที่เป็นร้านชาบูร้านที่ใช้ห่อเนาะเขาก็จะใช้พวกนี้ด้วย พวกใบใหญ่อย่างพวก cos ด้วยแล้วก็ mini cos ด้วยก็จะแตกต่าง แต่ถ้าถามผมว่าตัวไหนที่ใช้เยอะสุดเลยก็เป็นโอ๊กเนี่ยฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะอยู่ต่างพื้นที่อาจจะอะไรก็อาจจะปลูกแตกต่าง แต่นี่ผมแชร์ประสบการณ์นะเพราะผมทำมาตั้งแต่ปี 2017 เนาะอันนี้ก็มาหลายปีแล้วผมก็ปลูกแค่หลักๆก็ 7 ตัวแค่นี้เมื่อก่อนปลูก 6 ตัวครับ แต่ทีเนี้ยร้านขออีกตัวหนึ่งขอเป็น mini cos เพิ่มผมก็ไม่เป็นไรขอก็จัดให้ แต่แล้วทีนี้ตัวที่ยังเป็นตัวหลักอยู่ คือร้านไหนก็ยังเอาก็คือ Red Oak กับ Green Oak นี่นะครับ แค่นี้เลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะปลูกโอ๊กให้มันเยอะกว่าตัวอื่น ตรงนี้เราต้องดูว่าแต่ละร้านต้องการแค่ไหน วันละเท่าไหร่แบบไหนบ้าง แล้วก็มาเวียนปลูก อย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนผม ถ้าฤดูร้อนฤดูฝนเนี่ย3 วันเพาะ4 วันเพาะสลับกัน พอฤดูหนาวก็5 วันเพาะครั้งหนึ่งเพราะว่าผักมันโต แต่ว่าลูกค้าผมเท่าเดิม ผมก็ลดจำนวนการผลิต แต่ปริมาณผักก็ออกเท่าเดิม แต่พอเป็นฤดูอย่างช่วงนี้เริ่มร้อนแล้ว ผมก็จะเพาะเป็น4 วันครั้งขยับเข้ามาอีก เพื่อให้ผักมีจำนวนมากขึ้น แล้วเก็บเท่าเดิมแล้วจำนวนมันมากขึ้น อย่างเมื่อก่อนใน4 ต้นโลอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ตอนนี้มันจะ5 ต้น6 ต้นโล ทีนี้ผมให้ดูรากหน่อยก็ได้มา ตัวนี้2ตัวนี้ต่างกันนะฮะ ดูรากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เพื่อนๆหลายคนก็งงนะ เอ้าทำไมอ่ะ ฝั่งซ้ายดูเนี่ยมาเป็นผีปอบเลย แต่ฝั่งขวาออกเต็มสวยเลย อันนี้สาเหตุก็คือว่าฝั่งซ้ายเนี่ยถุงดำรั่ว เวลาเราปลูกไปถุงดำเขารั่วเนาะ รากมันก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าถุงดำไม่รั่วเราปลูกแล้วตอนปลูกตอนแรกเติมน้ำเต็มรากก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นทุกต้นเลย สาเหตุ แค่นี้ฮะ แต่ว่าถ้าถามผมว่ารั่วกับไม่รั่วดูด้านบนเอา อันนี้รั่ว อันนี้ไม่รั่ว ฝั่งที่ถุงดำรั่วต้นโตไม่เท่าหรอกครับ แต่ดูเผินๆเหมือนโตเท่ากันนะ แต่ว่าดูที่รายละเอียดลึกๆเนี่ย ดูครับ สู้ที่ลังที่ฝาไม่รั่ว ไม่ได้ ตัวนี้จะดีกว่า จะแน่นกว่า หนักกว่า ดูอย่างได้อย่างเห็นได้ชัดเลย ตรงนี้ ก็ปรับใช้เอานะครับ สรุปให้ฟังครับว่าผักที่ปลูกเยอะที่สุดในสวนผม ที่ลูกค้าต้องการเลยแทบจะทุกร้านก็คือเนี่ย Green Oak กับ Red Oak แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลย แต่ตัวอื่นก็มีไหมมี คือความต้องการแต่ละร้านไม่เหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอย่างเพื่อนๆไม่ได้มีร้านประจำเหมือนผมก็จะเป็นแม่ค้าสลัดโรส่วนใหญ่เขาก็ใช้ Red Oak กับ Green Oak กันทั้งนั้น เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้ไปทำสลัดโรได้ไหมได้ แต่ว่าเราต้องตัดตรงนี้ออกเนี่ย ที่เป็นแกนเนี่ยตัดออกเป็นตัว V มันก็จะอ่อนทำได้ปกติ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแม่ค้า แต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกโอ๊กกัน Red Oak Green Oak ร้านซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นตัวนี้เป็นหลัก เว้นแต่ว่าแต่ละร้านต้องการตัวไหนเพิ่มเติมมี Green Cos บวกเข้ามา ถ้าเกิดว่าเขาเป็น ร้านที่มียำสลัดสลัดบาร์ก็จะมี Green Cos เข้ามาร่วมด้วย หรือบางร้านที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะมีการใช้ Finlay เข้ามาร่วมด้วย ขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับเชฟแต่ละคน ตรงนี้ก็ปรับใช้เอาครับ ว่าลูกค้าต้องการตัวไหนแบบไหนก็ปลูกให้มันเยอะขึ้น แค่นั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนๆคนใดสนใจผักสลัด เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยที่ทางสวนใช้อยู่ก็ add ไลน์ได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูราก Green Oak หน่อย ปกติ